สวัสดีครับพบกับผมช่องลานมันซิ่งครับวันนี้ ใส่ทราย ใส่ทรายไปไหนครับ
นั่งร่มนี่
เออ
นู่น
เออ เอา เป็นกลางแดดเลยครับใส่ตรงมุมมุมนั้นด้วยครับ มุมมุม เอาให้เต็มเลยครับนี่นี่มุมตรงนี้ เออนั่นแหละ วันนี้ใส่บังฝุ่นมาใหม่ครับ ใส่นี่ด้วยครับบันไดข้างใหม่ครับทำเองครับ เออพอแล้วมั้งพอแล้วนะ อ่ะ ไป
ไปตรงนี้
ฮะ
ไปทาง
โหเทตรงนั้นเหรอ
ไม่ตรงนั้นตรงนั้น
อ่าเดี๋ยวพ่อจะถอยไง
เดินหน้าเดินหน้า ถอยอีก เดินหน้าอีกถอยหลัง
โอเคไหม
หลังอีก
พอยัง
ถอยหลังพอ
พอยังพอยกเลยนะยกน้ำเลยนะ
พอพอ พ่อพ่อพ่อแต่มันมีอันนี้ด้วยนะ
เออ
เลยลงเองเลย
เดี๋ยวรอบๆเดี๋ยวก็เอารถผมมาบด
อืมเอารถบดมาบด
มีอย่างเดียวเนาะมันไม่มีปิดฝาท้ายดังตึ้ม
เออ ไหนตักเพิ่มใช่ไหม
ก่อสร้างเลย
อ่าตักใส่เลย นี่
ยาแบบหน้าหน่อย ยากลางธรรมดาวะ หรือยาแบบเรียก
เอาให้เต็มเลยนะครับเอาให้เต็มเลยนะครับ
เก็บไปหน่อย เอารับ
เออไม่รับหรอกไหนไหนไหน
มาดูยัดทำนักเจ้า
ไปนั่งโบกรถหน่อย
โอ้โห ก็จะเขาก็เลยบอกเลย
ขึ้นทางอื่นๆได้ไหมพี่
ได้อยู่ มันฟรี
ฟรี
เออมันไม่ใช่อะไรนะมันมันหมุน สลับกันนะ มันไม่ใช่ล็อกดิฟ
เฮ้ยได้ที่เล่นแล้วทีนี้
เออสบายแล้ว
ไปเชียวมัน
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
อืมจะเทไม่ได้ เทไหมบางฝุ่น เทไหม
เ
เทไหมบางฝุ่น
เทเลย
เทเลย
เดี๋ยวว่าจะ จับมันไปแล้ว
ระดับจะทำอะไรครับระดับมันทำอะไรครับ
เลย
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่รู้แล้ว
ดินพูนพูนเนาะ
ว่ายี่ห้อใกล้ได้นี่ เป็นจากไปตะวันเก็บดู สองพันกี่ไหม เปิ้ลเยี่ย
เอ้าบ้านติด เอ้า ภาคหน่อย
จุกเลย
จุกเบน